นะครับห่อหมกห่อหมกแซ่บๆ อือหือ ห่อหมกครับห่อหมกอืม ปลาช่อนครับปลาช่อน นี่ครับเป็นชิ้นเลยครับ อืม ห่อหมกครับห่อหมก แซ่บๆเลยจ้า ใส่ใบอะไรด้วยนะ
ใบยอแล้วก็ใบนางรัก
ใบยอแล้วก็ใบ แมงลักนะครับอืม
เราไม่มีเราไม่มีโหระพานะคะ
อืมโหระพาไม่ได้ใส่นะครับแล้วนี่นะครับได้หลายห่อแล้วครับ พรุ่งนี้วันพระนะครับทำไปวัดครับ แซ่บๆเลยครับ เสร็จแล้วครับ ได้แล้วหนึ่งห่อออกมาเป็นอย่างนี้นะครับอืม เนื้อปลาล้วนๆนะครับนี่ครับ สับใส่แล้วก็ใส่เป็นชิ้นด้วยครับ อืมนี่ครับใบยอครับใบยอ ใบยอใส่กับใบแมงลักครับนี่ใบแมงลักวาง อืม อืม อืมเดี๋ยวอืมเอาลงเลยครับ อืมสวยงาม
เนื้อเน้นๆ
เนื้อเน้นๆ เน้นๆเลยครับ แซ่บๆได้หลายห่อแล้วครับ แซ่บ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  แซ่บๆเลยครับ